สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sub Podcast วันนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปสู่คำถามที่ยิ่งใหญ่ คำถามที่พาเราออกไป ไกลเกินกว่าขอบฟ้าของโลกใบนี้ ถ้ามนุษย์ต่างดาวมีจริง พวกเขาจะมีศาสนาเหมือนเราหรือไม่ ทำไมเราสงสัยเรื่องมนุษย์ต่างดาว มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากรู้อยากเห็นมาแต่โบราณ เรามองท้องฟ้าแล้วสงสัยว่า ที่นั่นมีใครอีกไหม ความคิดเรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลก ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในยุควิทยาศาสตร์ แต่ปรากฏอยู่ในตำนานเก่าแก่ทั่วโลก กรีกโบราณเคยถกเถียงว่า ดาวดวงอื่นอาจมีสิ่งมีชีวิต จีนโบราณเล่าเรื่องเทพเจ้าที่ลงมาจากสวรรค์ ชาวมายาและแอซเท็กมีตำนานผู้มาเยือนจากฟ้า ความอยากรู้นี้ไม่เคยหายไป และยิ่งเทคโนโลยีเจริญขึ้น คำถามนี้ก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ศาสนาคืออะไร และทำไมเราจึงมีศาสนา ก่อนจะถามว่ามนุษย์ต่างดาวมีศาสนาหรือไม่ เรามองย้อนกลับมาที่ตัวเราก่อนว่าทำไมมนุษย์จึงสร้างศาสนา คำตอบก็คือ ศาสนาเกิดขึ้นเพื่อตอบสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ฟ้าแลบฟ้าร้อง เราอธิบายว่ามีเทพเจ้าควบคุม ดวงอาทิตย์ขึ้นลง เราเชื่อว่ามีเทพแห่งดวงอาทิตย์ ความตาย เราเชื่อว่ามีโลกหลังความตาย ศาสนาเป็นทั้งที่พึ่งทางใจ และเป็นกฎเกณฑ์สังคมเช่น ห้ามฆ่า ห้ามลักขโมย ศาสนายังสร้างศิลปะ ประเพณี และให้ความหวังแก่ผู้คน ถ้ามนุษย์ต่างดาวก็มีคำถามเดียวกัน ลองคิดดูครับ ถ้ามีเผ่าพันธุ์หนึ่งที่ชาญฉลาดวิวัฒน์บนดาวอื่น พวกเขามองท้องฟ้าเหมือนเรา พวกเขาก็เจอสิ่งที่ไม่เข้าใจเหมือนเรา พวกเขาอาจตั้งคำถามเกี่ยวกับกำเนิดโลกและชีวิตเหมือนเรา ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงว่า มนุษย์ต่างดาวเองก็อาจสร้างถ้าระบบความเชื่อของพวกเขาขึ้นมาเหมือนกับเราเช่นกัน แต่แน่นอน ศาสนาของพวกเขาอาจไม่เหมือนเราเลย เพราะสิ่งแวดล้อมแตกต่างกันมาก ศาสนาแบบต่างดาวจะสะท้อนสิ่งแวดล้อม ถ้าอยู่บนดาวที่ท้องฟ้ามีสีเขียวหรือสีม่วง พวกเขาอาจนับถือท้องฟ้านั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าอยู่ในโลกที่มืดมนตลอดเวลา อาจบูชาแสงสว่างเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาจากใต้ทะเลลึก พวกเขาอาจบูชามหาสมุทร กระแสน้ำ หรือสิ่งที่ให้ชีวิต ตำนานมนุษย์ที่อาจมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก สิ่งที่น่าสนใจคือ มนุษย์เราก็มีตำนานที่เล่าถึง ผู้มาจากฟ้าอยู่เต็มไปหมด อียิปต์โบราณเล่าถึงเทพเจ้าที่มาจากดวงดาว ชนเผ่าบางกลุ่มในแอฟริกา อ้างว่าบรรพบุรุษของพวกเขามาจากระบบดาวซิริอัส หลายวัฒนธรรม บันทึกการปรากฏตัวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากท้องฟ้า บางคนมองว่านี่คือสัญลักษณ์ แต่บางทฤษฎีบอกว่ามันอาจเป็นหลักฐานของการพบสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวจริง ๆ คำถามที่เราต้องคิดต่อ ทั้งหมดนี้พาเรามาสู่คำถามสำคัญครับ ถ้ามนุษย์ต่างดาวมีศาสนา พวกเขาจะนับถือเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเราไหม หรือพวกเขาจะนับถือจักรวาล พลังงาน หรือสิ่งที่เราไม่เข้าใจเลย หรือบางที พวกเขาอาจไม่มีศาสนาเลยก็ได้
ในช่วงที่แล้วเราได้ปูพื้นคำถามไปแล้วว่า มนุษย์ต่างดาวหากมีจริง พวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับความไม่รู้ ความสงสัย และความลึกลับของจักรวาล เหมือนที่มนุษย์เราเคยเผชิญ และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าศาสนา แล้วถ้าพวกเขามีศาสนาจริงๆ ศาสนานั้นจะมีหน้าตาแบบไหนกันนะ ศาสนาแบบบูชาธรรมชาติ มนุษย์ต่างดาวอาจมีศาสนาที่คล้ายกับยุคแรกเริ่มของเรา คือการบูชาธรรมชาติ หากดาวของพวกเขามีพายุพัดแรงจนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ศาสนาอาจสอนให้บูชาพายุ หากดาวนั้นเต็มไปด้วยภูเขาไฟระเบิด พวกเขาอาจมองว่าไฟใต้พิภพคือพลังศักดิ์สิทธิ์ หากเป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยในโลกน้ำ พวกเขาอาจสร้างตำนานเทพเจ้าแห่งกระแสน้ำ นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะมนุษย์เราก็เริ่มจากความเชื่อแบบนี้เช่นกัน ศาสนาแบบพลังงานและมิติ แต่ถ้ามนุษย์ต่างดาวมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มากกว่ามนุษย์ พวกเขาอาจไม่ยึดติดกับเทพเจ้าที่เป็นรูปกาย แต่หันไปนับถือสิ่งที่จับต้องไม่ได้เช่น พลังงานจักรวาลที่หล่อเลี้ยงทุกสิ่ง มิติที่สูงกว่าที่เราไม่อาจเข้าถึง หรือแม้กระทั่งกฎฟิสิกส์เองที่ถูกยกขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่อาจเป็นศาสนาที่ดูเหมือนวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยังคงเป็นความศรัทธา เทพเจ้าประจำเผ่าพันธุ์ อีกความเป็นไปได้คือ พวกเขาอาจมีเทพเจ้าในรูปแบบที่สะท้อนเผ่าพันธุ์ตัวเอง ถ้าเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีหลายแขน เทพเจ้าของพวกเขาอาจมีแขนนับไม่ถ้วน ถ้ามีหลายดวงตา เทพเจ้าของเขาอาจถูกบรรยายว่ามองเห็นได้ทุกมิติ ถ้ามีชีวิตอยู่เป็นหมู่กลุ่มคล้ายรังผึ้ง ศาสนาอาจยกจิตรวมหมู่ขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสนาที่ผสมผสานวิทยาศาสตร์ ลองคิดดูนะครับว่าศาสนาที่ไม่ได้บอกว่าเทพเจ้าสร้างโลก แต่บอกว่ากฎควอนตัมคือเจตจำนงของจักรวาล ศาสนาแบบนี้อาจมีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสังเกตดวงดาว การคำนวณวงโคจร หรือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ นักบวชของพวกเขาอาจไม่ใช่คนที่สวดมนต์ แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นคว้าความจริง เทียบกับศาสนาบนโลก เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่โลก เราจะเห็นความคล้ายคลึง ฮินดูมีเทพเจ้าหลากหลายที่แทนพลังธรรมชาติ พุทธไม่ยึดติดเทพเจ้าแต่เน้นกฎแห่งเหตุและผล คริสต์และอิสลาม เทพเจ้าสูงสุดผู้สร้างทุกสิ่ง มนุษย์ต่างดาวก็อาจมีหลากหลายรูปแบบเช่นกัน ตั้งแต่บูชาธรรมชาติไปจนถึงบูชาพลังงานสูงสุดของจักรวาล
แต่ในอีกด้านหนึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากว่า มนุษย์ต่างดาวอาจไม่มีศาสนาเลย ทำไมถึงไม่มีศาสนา หากเผ่าพันธุ์หนึ่งวิวัฒน์มาพร้อมกับความรู้ที่ลึกซึ้งเรื่องจักรวาล พวกเขาอาจไม่จำเป็นต้องสร้างเทพเจ้ามาอธิบายสิ่งต่างๆ พวกเขาอาจเข้าใจการเกิดและดับของจักรวาลในเชิงวิทยาศาสตร์ตั้งแต่แรก อาจไม่กลัวความตายเพราะมองว่ามันเป็นเพียงการเปลี่ยนรูปของพลังงาน อาจไม่ต้องการที่พึ่งทางใจ เพราะจิตใจพัฒนาไปในทิศทางอื่น ปรัชญาแทนศาสนา ในกรณีนี้สิ่งที่พวกเขามีแทนศาสนาอาจเป็น ปรัชญาการดำรงอยู่ เน้นการอยู่ร่วมกันอย่างสอดคล้องกับธรรมชาติ เน้นการเคารพกฎจักรวาลโดยไม่ต้องให้ความศักดิ์สิทธิ์ มีกฎจริยธรรมเพื่อรักษาสมดุล ไม่ใช่เพราะกลัวบาปบุญ แต่เพราะเข้าใจผลลัพธ์โดยตรง นี่คล้ายกับแนวคิดของพุทธและเต๋าที่เน้นสัจธรรมมากกว่าเทพเจ้า โลกทัศน์ที่ข้ามพ้นศาสนา มนุษย์ต่างดาวอาจมองศาสนาเหมือนเรามองความเชื่อเก่าๆของคนโบราณ พวกเขาอาจเคยมีศาสนา แต่ละทิ้งไปเมื่อความรู้ก้าวหน้า หรืออาจไม่เคยสร้างศาสนาขึ้นมาเลยตั้งแต่ต้น เพราะไม่เคยต้องการ
ถึงตรงนี้คำถามที่น่าสนุกคือ ถ้าวันหนึ่ง มนุษย์เราเจอมนุษย์ต่างดาวจริง ๆ และพวกเขามีหรือไม่มีศาสนา จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรา ถ้ามนุษย์ต่างดาวมีศาสนา มนุษย์เราจะเปรียบเทียบกับศาสนาของเรา บางคนอาจบอกว่า ศาสนาของเราถูกต้องที่สุด บางคนอาจเปิดใจกว้างขึ้นเพราะเห็นว่าศรัทธาเป็นเรื่องสากล ถ้ามนุษย์ต่างดาวไม่มีศาสนา มนุษย์เราอาจตกใจ เพราะคิดว่าศาสนาเป็นสิ่งสากล อาจเกิดคำถามใหญ่ในโลกว่า ถ้าพวกเขาไม่มีศาสนา แล้วมนุษย์จำเป็นต้องมีหรือไม่ หรืออาจเกิดความเคารพใหม่ๆ ต่อแนวคิดแบบวิทยาศาสตร์ และปรัชญา ความร่วมมือหรือความขัดแย้ง การพบปะกันอาจนำไปสู่สองทาง หนึ่ง. ความร่วมมือ เราแลกเปลี่ยนความเชื่อ ปรัชญาและความรู้ สอง. ความขัดแย้ง ศาสนาของเราอาจขัดแย้งกับของพวกเขา จนเกิดการปะทะกันทั้งทางความคิดและสังคม ท้ายที่สุดคำถามเรื่องมนุษย์ต่างดาวมีศาสนาไหม ไม่ได้มีคำตอบตายตัว แต่เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราหันกลับมามองตัวเอง ทำไมเราจึงมีศาสนา ศรัทธาช่วยให้เราอยู่รอดหรือไม่ และถ้าวันหนึ่งเราได้พบสิ่งมีชีวิตอื่นจริง ๆ เราจะพร้อมเปิดใจเรียนรู้ความเชื่อของพวกเขาไหม นี่คือคำถามที่ผมขอฝากให้ผู้ฟังทุกคนเก็บไปคิดต่อครับ สวัสดีครับ